กราบสวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ ห่างหายกันไป2 วันนะครับ อันนี้ช่างมี่กลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับงานหนึ่งชุดนะครับ ที่จะมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ งานชุดนี้นะครับก็เป็นของศูนย์พระเครื่องนะครับนี่ก็ทำมาได้2 วันแล้วนะครับนี่ก็เสร็จแล้วก็ได้ถือโอกาส มาถ่ายคลิปให้ได้ชมนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับมาที่องค์แรกนะครับ นี่ครับ เป็นพระผงนะครับ เนื้อสีชมพูนะครับ นี่ผมก็เคยเลี่ยมไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะครับ นี่ก็มาอีกแล้วนะครับนี่ครับ ด้านหน้ากล่องเขียนไว้ว่านางพิมพ์นะครับ นางพิมพ์ครับเป็นพระผงนะครับ เนื้อสีชมพูนะครับ เป็นองค์แรกชิ้นแรกชิ้นต่อมานะครับ นี่เลย เป็นกะลาแกะหน้าเสือนะครับ เป็นกะลาแกะหน้าเสือนะครับ เป็นหน้าเสือนะครับ น่าจะเป็นของพ่อเปิ่นนะครับ นี่ก็มาอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่สองชิ้นนั้นรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าสองชิ้นนี้นะครับสองชิ้นหลังนี่ก็จะเล็กย่อมลงมาหน่อยนะครับ การแกะจากกะลาแบบนี้นะครับ งานจะไม่เท่ากันนะครับ งานจะไม่เท่ากัน เนื่องจากความโค้ง ความนูน ความเรียบลักษณะของกะลาจะไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยมีลักษณะการทำออกมาเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ น่าจะเป็นการแกะด้วยมือนะครับ แกะมือน่าจะใช้เป็นเครื่องโฟดอมหรือว่าเป็นมีดนะครับ แกะนะครับ เป็นงานแกะมือนะครับ ไม่ใช่ใช้เครื่อง CNC นะครับ จากลักษณะการมองการดูการชมนะครับ จากสังเกตดูนะครับนะครับ เป็นกะลาแกะนะครับมาต่อนะครับ นี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นกะลาแกะนะครับ งานกะลาแกะเลี่ยมใสนะครับ อันนี้เป็นแกะรูปราหูนะครับ แกะรูปราหู นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น ปิดตาพังพระการนะครับ เลี่ยมสีน้ำตาลโบราณนะครับ สองหน้านะครับปิดตาพังพระการสองหน้า เลี่ยมสีน้ำตาลโบราณนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น พระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่ง เลี่ยมใสนะครับ เลี่ยมใสโชว์เต็มองค์นะครับ นี่
โอ้โหกว่าจะรับโทรศัพท์ได้เนาะ ได้กลับยัง พ่อบอกให้ไปเอาพระบ้านลุงใหญ่ด้วยเขาทักมาบอก เออรีบๆมาเข้า
นะครับ
โอเคอย่างเดียว
นะครับมาต่ออีกนะครับ อันนี้ก็เป็น พระปิดตานะครับ พระปิดตา เลี่ยม สีน้ำตาลโบราณนะครับ เป็นนี่ครับกล่องนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนนะครับ นี่นะครับนี่กล่องนะครับ เป็นปิดตาครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับสองชิ้นนะครับ เลี่ยมสีน้ำตาลโบราณนะครับน้ำตาลโบราณ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถที่จะระบุได้นะครับว่า ชอบแบบไหนสีไหนนะครับ อยู่ที่ว่าท่านชอบสีไหนแบบไหนท่านสามารถที่จะเลือกบอกได้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับ เป็นกุมารนะครับเป็นกุมาร องค์หนึ่งเนื้อสีดำ อีกองค์หนึ่งเนื้อสีขาวนะครับ หน้ากล่องจะเขียนว่าเป็นของหลวงปู่หงนะครับ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ เทพเจ้าของเมืองสุรินทร์นะครับหลวงปู่หงนะครับพรหมปัญโยนะครับ วัดสุสานทุ่งมนนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ เลี่ยมสามห่วงนะครับ นี่เป็นพระปิดตาเลี่ยมสามห่วงนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะระบุได้ว่า จะรับ1ห่วง2ห่วง3ห่วง4ห่วงนะครับ ส่วนมากทำเต็มที่ก็คือ4ห่วงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเลี่ยมใสนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น พระกิ่งเล็กนะครับ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเป็นกิ่งชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ ลักษณะก็จะเหมือนกันกับพระกริ่งนะครับเหมือนกันกับพระกริ่ง แต่ว่าเขาจะองค์เล็กนะครับองค์เล็กนิดเดียวนะครับ ในวงการช่างหรือพวกพระเครื่องก็จะเรียกว่าเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ จะอุดผงเหมือนกันกับองค์ใหญ่นี้นะครับองค์พระกิ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นออกที่วัดเดียวกันนะครับ พระกิ่งกับพระชัยวัฒน์ดูจากลักษณะการอุดผงด้านใต้ฐานนะครับด้านล่างใต้ฐาน ดูลักษณะมวลสารที่อัดผงเข้าไปนะครับดูว่าเหมือนกันนะครับ ผมเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของวัดเดียวกันนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ครับ ขุนแผนเล็กครับ เป็นพระขุนแผน องค์เล็กนะครับนิดเดียวนะครับ ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระขุนแผนจิ๋วองค์เล็กนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ เป็นตะกรุดนะครับ นี่ก็เคยเลี่ยมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนั้น เป็นสีดำนะครับ รอบนี้มาก็เป็นเลี่ยมใสนะครับ เลี่ยมใส โชว์นะครับ เห็นหมดนะครับรอบหมดเลยนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับงานชุดนี้นะครับของ ศูนย์พระเครื่องนะครับ บริษัทพระเครื่อง นี่ก็เตรียมแพ็คนะครับแล้วก็จะ ได้นำส่งท่าน นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมก็มีงานคร่าวๆมาให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับผมช่างมี่ท่าทรายเองก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ จะได้ รับชมคลิปต่อไปนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ ส่วนท้ายคลิปนี้ผมช่างมี่ท่าทรายเองครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ